สวัสดีพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ ทั้งอยู่ในประเทศและต่างประเทศนะครับมาเที่ยงเป็นต้นไปนะครับอ่า วันพฤหัสนี่แหละครับอืมเอาวัวเข้าได้เลยพี่น้อง เกิดการแข่งขันนะครับ นายห้าง นายฮ้อยนะครับ แย่งกันซื้อนะครับ ต้องใช้คำว่าแย่งนะพี่น้องอ่า ต้องซื้อก่อนนะครับ อ่าซื้อก่อนจะได้เปรียบ อืม เพราะว่าถ้าไป ซ่าแล้วอาจจะเป็นมือสองมือสามนะครับนี่ บางที่ห้อยไทยซื้อ ก่อนนะครับเออกัมพูชา มาให้กำไรห้าร้อยอย่างนี้ครับ เพิ่นก็ขายนะครับ แต่เพิ่นก็ยืนรออยู่หั่นล่ะครับ เพิ่นก็ฮู้ราคาซื้อขายกันนะครับ แต่เพิ่นมาช้ากว่านะครับ อืม นายฮ้อยไทยซื้อได้เพิ่นก็ กัมพูชาก็ให้กำไรไปห้าร้อยครับ ห้าร้อยเพิ่นก็ขายได้พี่น้องเนี่ยเพราะว่าบ่ได้เลี้ยงนะครับเพราะภาษาบ้านๆคือ คืองัวจับมือจับต่อกันอยู่หั่นนะครับเออ ไม่ถึง วินะครับ <laughs> เพราะว่าเพิ่นก็ยืนถ่าเลยนะครับ ให้กำไรห้าร้อยนะครับ ขายไหมก็ขายนะครับนี่ ถ้าเทียบกับคนทั่วไปธรรมดานะครับ ทำงานทั้งวันนะครับ ค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยกว่าบาทได้พี่น้องเนาะอ่านี่พูดถึงนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เด้อเดี๋ยวพูดยาวเนี่ยนิดนึง ฮะ ในห้างเขาหลายนะครับกัมพูชานะครับอ่ามาหลายเจ้าพี่น้อง เอาที่ผมเบิ่งอ่ะสามสี่เจ้านะครับ เวียดนามเนี่ยเยอะเลยพี่น้อง เจ้าละสิบยี่สิบสามสิบนะครับ เวียดนามก็ประมาณ สิบกว่าเกือบยี่สิบเจ้านะครับอ่าเวียดนามเนี่ย เขาเยอะนะครับ เวียดนามนะครับ อ่าซื้อแข่งกันนะครับเวียดนามก็แข่งกันนะครับ อ่า ว่าซื้อเอาไผเอามันนะครับ ซื้อใครซื้อมันนะครับ เวียดนาม แข่งกันนะครับ แข่งขันกัน ทำให้งัวราคาดีนะครับ ดีกว่า ดีกว่านะครับ ดีกว่าวันศุกร์วันเสาร์หรือแม้กระทั่งวันอาทิตย์นะครับ เพราะว่าวันวันพฤหัสนี่เป็นวันเริ่มต้นนะครับ วันแรกนะครับ อของโซนที่ผมไปนะครับ นี่ครับสมปอยน้อยแยกกันช่างวาลินนี่ครับ คือเพิ่นต้องแย่งกันซื้อนะครับ แย่งกันซื้อ นี่เพิ่นก็ให้ราคาสูง ต้องมีการแข่งขันกันนะครับอืม หลายหลายหลายต่อหลายตัว ผมเห็นเนี่ยได้ราคาดีนะครับ เนี่ยวันพฤหัสที่แล้วที่ผมเห็นเอาเป็นภาพประกอบให้พี่น้องเบิ่งนะครับ อืมพวกแบงกัดพวกชาลูเล่สีอ้วนๆนะครับ ตัวบ่ อ้วนปานใดก็ได้ สามหมื่น นะครับนะอืมถ้าเป็นบราห์มันไม่ถึงนะครับ อืม อยู่ที่ สองหมื่นสามพัน สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นห้าพัน นะครับ ชาลูเล่บรามัน อ่ะขออภัยครับชาลูเล่แบงกัสเนี่ย ทะลุขึ้นไป สามหมื่นหนึ่งพัน บาทเลยนะครับเนี่ย ผมให้เบิ่งหลายคลิปแหละ นะครับ ราคาดีนะครับราคาดีนะครับนี่ นายฮ้อยบ้านอยู่ติด ตลาดงัวนะครับ ขน นับตั้งแต่เที่ยงวันพฤหัสถึงเย็นวันพฤหัสนี่ครับ ขนสองสามเที่ยวนะครับ ขายหมดล็อตแรกแปดตัวนี่เวียดนามซื้อเหมาแปดตัวเจ็ดแปดตัวนะครับ ขนเข้ามาอีกล็อตที่สองนะครับ ห้าหกตัวนะครับหมดอีกนะครับกัมพูชาเหมานะครับ นี่ รอบที่สามขนเข้ามาอีก กัมพูชาเวียดนามยังซื้ออีกนะครับ นี่คือข้อได้เปรียบนะครับ ข้อได้เปรียบของคนอยู่ใกล้นะครับ เขาก็ มาดูมาเฝ้ามาดูนะครับว่า ในห้างเขาบอนะครับเวียดนามกัมพูชาเขาบอนะครับมาเลเซียเขาบอใช่ไหม เขาก็เอาวัวเขามานะครับ ผมคิดว่ามีประโยชน์นะครับผมก็เลยเฮ็ดคลิปนี้ บอกทุกวันพฤหัสนะครับ บางที่ก็จะบอกก่อนกันวันพุธวันอังคารเนี่ยผมก็จะบอกนะครับ พี่น้องเอางัวเขามาได้เลยพี่น้องอ่ะอยู่ไกลก็มานอนนะครับ พอมีพี่น้องอยู่ไกลเพิ่นก็มานอนนะครับ มานอน อ่าวันคืนวันพฤหัสนะครับเพื่อจะขายวันศุกร์ แต่หลายหลายคนเกือบทุกคนนะครับ ได้ขายตั้งแต่วันพฤหัสแหละล่ะ เออ เพราะว่าในห้อยเขากระหายนะครับ อ่ายกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งอาจจะไม่พูดถึงไม่ได้นะครับอย่างพี่พงษ์นี่ ที่ผมพูดคุยผม กับเพิ่นทุกนัดอ่ะ สิบนาทีซื้อไป แปดตัวเลยนะครับแบบ ย่างใส่แล้วก็ให้ราคานะครับเดินเดิน ให้ราคาซื้อเป็นคู่เป็นคู่เลยนะครับ ตัวละสองหมื่นสองตัวตัวละสองหมื่นพันสองตัวก็สี่หมื่นสอง ต่อ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเร็วมากนะครับ ประมาณสามสิบ วินาทีหรือหนึ่งนาทีนี่ซื้อเลยนะครับนี่ ว่าต้องรีบซื้อนะครับ ในขั้นกัมพูชาที่เอาไปก่อนนะครับอย่างมาเลเซียเอาไปก่อน หรือแม้กระทั่ง เขียงเนื้อไทยนี่เอาไปก่อนนะครับนะ เขาก็ต้องการงัวเหมือนกันครับเพราะเขาต้อง มีลูกค้าอยู่ทางเวียดนามลูกค้าบริโภคลูกค้าขุนนั่นสิ นะครับเขาก็มีความต้องการมีความกระหายนะครับ เป็นอย่างที่แหละครับ มีการแข่งขันกัน ถ้าพี่น้องมีโอกาสนะครับ พี่น้องอยู่บ่ไกลนะครับ อยากมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ ถ้าถ้าถ้าว่าผมพูดไม่จริงนะครับ พี่น้องลองเข้าเลยครับเด้อ ลองเข้าไปดูวันพฤหัส ช่วงวันบ่ายสามสี่โมงนี่ก็ได้ บ่ายสามสี่โมงเลยเพื่อไว้บ่ายสองโมงสองโมงครึ่งนี่เพิ่นกำลังเข้า พี่น้องเข้าไปเลยครับบ่ายสามโมงสี่โมงเนี่ย ซื้อขายกันนี่คึกคักและก็เร็วมากนะครับ อืมส่วนราคาก็ได้ราคาสูงราคาดีนะครับ อืม ถ้าเป็นงัวที่เพิ่นต้องการนะครับอืม เนี่ยมีอีกกรณีหนึ่งพี่น้อง อีกกรณีหนึ่งคือ เพิ่นได้จากวันพฤหัสนี่น่าจะเป็น สังขะนะครับ ได้จากสังขะมาแล้วนะครับ สองตัวสี่ห้าตัวนะครับ ต้องการเพิ่มให้เต็มรถอย่างนี้ นี่นี่ก็ซื้อเร็วเหมือนกันครับ ต้องการยี่สิบนะครับ ยกตัวอย่างนะครับได้สังขามาห้าตัวอย่างนี้ มาเอาส้มปล่อยอีกสิบห้าอย่างนี้ครับ ซื้อเร็วนะครับ อ่าซื้อเร็วพี่น้องเพราะว่าอะไรอีกหนึ่งสาเหตุเลยคือ ถ้าเอาไว้นานแล้ววัวจะผอมนะครับอ่าต้องซื้อให้เต็มให้เร็ว เพื่อจะได้ขนกลับ ข้ามประเทศนะครับนะกัมพูชามั่งเวียดนามมั่งเขาจะซื้อเร็วพี่น้อง เขาจะไม่ซื้อแบบ สองนัดสามนัดจังเต็มนี่ไม่ใช่นะครับ ต้องซื้อภายในนัดเดียวให้เต็มจำนวนเต็มโควต้านะครับ เกิดการแข่งขันพี่น้อง อ่ะพูดมายาวพอสมควรแหละ ที่พูดที่เฮ็ดคลิปนี้ขึ้นมาก็ให้ยกพี่น้อง ย้ำกันนะครับเอางัวเข้ามาเพื่อสิได้ขายนะครับเพื่อสิมีเงิน สะพัดนะในวงการวัวนะครับนี่ อีกอย่างหนึ่งก็เพื่อจะได้โฆษณาตลาดบ้านเกิดนะครับสมปอยน้อยมื้อนี้ครับ ขอบคุณที่เขามารับชมนะครับสวัสดีครับ